สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก สวัสดีเด็กๆ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีคุณแม่และเด็ก วันนี้ยัยย์ควีนจะมาเล่านิทานให้ฟัง พร้อมที่จะฟังกันแล้วหรือยัง จะพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกัน และนิทานก่อนนอนวันนี้ที่ยัยย์ควีนจะมาเล่าให้เด็กๆฟัง คือ เรื่อง ไก่บ้านกับดวงอาทิตย์ เด็กๆพร้อมที่จะรับฟังกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go
Let's go!
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กับบรรยากาศเหน็บหนาวเยือกเย็น ใช่ ฤดูนี้เป็นฤดูหน้าหนาว เมฆหมอก เม็ดฝนกลายเป็นหิมะลงมา แต่พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นส่องแสงสว่างไสวตามเดิม มีแม่ไก่บ้านตนหนึ่ง ได้มีอาการเจ็บป่วยโรคชรา แม่ไก่ได้ล้มป่วยลงในทุกๆวันอาการของแม่ไก่ได้ทรุดหนักลงเรื่อยๆ แม่ไก่ก็รู้ตัวเองดีว่าตัวเองไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้นานนัก แม่ไก่ก็ได้พร่ำบ่นกับตนเองไปว่า หากไม่มีตนแล้ว ไก่ตัวไหนล่ะจะทำหน้าที่แทนเขา ใครล่ะจะทำหน้าที่ขันเรียกพระอาทิตย์ในทุกๆเช้า วันต่อมาแม่ไก่พยายาม ขันเรียกพระอาทิตย์ แต่ว่าเสียงของแม่ไก่ก็เบาลง เสียงก็เปล่งออกมา มีเลือดกระอักออกมา เพราะว่าอาการของเขาไม่สู้ดีนัก พระอาทิตย์เห็นก็สงสารแม่ไก่ แล้วก็พูดกับแม่ไก่ไปว่า เจ้าไก่ชราเอ๋ย ข้าน่ะสงสารเจ้าจริงๆเลย ข้าจะบอกเจ้าให้ เอาล่ะ เจ้ารู้บ้างไหม การขึ้นของแสงพระอาทิตย์ในทุกๆวัน ข้าน่ะส่องแสงให้กับมนุษย์ทั้งโลก ให้ความอบอุ่นกับมนุษย์ทั้งโลก โดยที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าเลย การตายของเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับการขึ้นส่องแสงสว่างของข้าเลยเจ้าไก่ แล้วเจ้าไก่ก็ตอบกลับ ดวงอาทิตย์ไปว่า ข้าจะเชื่อท่านได้อย่างไร ในเมื่อข้าขันร้องเรียกท่านในทุกๆวัน ไม่จริงหรอก <coughs> มันเป็นเพราะข้าต่างหาก <coughs> และเจ้าไก่ ก็ไม่เชื่อ ดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็เลยส่ายหน้า แล้วก็บอกกับเจ้าไก่และก็ได้เตือนเจ้าไก่บ้านไปว่า เจ้าน่ะหลงตัวเองมากๆรู้ตัวบ้างไหม ข้าน่ะอายแทนฝูงไก่บ้านเพื่อนๆเจ้าและลูกๆเจ้าจังเลย ข้าสงสารเจ้าจริงๆเอาล่ะ ข้าเตือนเจ้าไม่ฟังเจ้าก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ข้าไปล่ะ ผ่านมาไม่นาน ไก่ชราตนนั้น ก็ได้ตายลงอย่างในไม่ช้า แต่พระอาทิตย์ก็ยังส่องแสงสว่างไสวตามเดิม และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าคนเขามักหลงว่าตนมีความสำคัญอยู่เสมอ เอาล่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคืนนี้ยัยย์ควีนก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในนิทานเรื่องหน้านะ คืนนี้อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนอย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ก่อนนอนกันด้วยนะราตรีสวัสดิ์อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนชวนเพื่อนๆมาฟังนิทานยัยย์ควีนกันเยอะๆนะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ Good night ค่ะเด็กๆบ๊ายบายมั่วมั่วมั่ว